ฮัลโหล test ผมขอเช็คเสียงนิดนึงนะครับ วันนี้มาเร็วหน่อยครับ โอเคได้ละ มา ก็ วันนี้วันลอยกระทงเนาะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปไปลอยกระทงหน่อยฮะ ก็ มา เรามาดูเร็วๆกันว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะ ก็ ผมผมมาตั้งใจจะไลฟ์จันทร์พุธศุกร์ ว่าเพราะว่าวันธรรมดาผมจะได้เอาเวลาไปทำเลคเชอร์ ต่อ เพราะว่าทำสไลด์อะไรยังไม่เสร็จเลย โอเค ก็เข้าเรื่องเลยนะฮะ วันนี้เนาะ ก็มี ตัวเนี้ยชื่อ Intuition เอ่อ Intuition Protocol เนาะเขา เอ่อเขา ที จี อี แล้วก็คือ ออกเหรียญนะ แล้วก็เหรียญเทรดได้แล้ว ก็คือวันนี้วันแรก อันนี้ไอ้แพลตฟอร์มนี้เนาะ เอ่อ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไปศึกษามาก แต่รู้รู้แต่ว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ เอ ไอ ในการสร้าง mapping พวก เอ่อ พวกกราฟ พวกเอ่อ ecosystem ของแต่ละตัว แล้วก็คุณก็สามารถทำ quest อะไรต่างๆ พวกนี้ได้เลยเนี่ย start quest อะไรพวกนี้ แล้วก็ เอ่อ <coughs> เนี่ย epoch แรกก็คือก็คือเฟสแรกเนี่ย คุณก็ เอาไปถามก็เอาไปตอบพวกนี้ แล้วก็มีโอกาสลุ้น airdrop สำหรับรอบหน้าเนาะก็มี เอ ไอ แชทให้ถาม เอ่อ <laughs> will the price of trust goes up or down <laughs> จริงผมไม่ได้ไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่ได้ใช้นะอันนี้ก็อันนี้ก็เพิ่งมา <laughs> ก็ก็เพิ่งเพิ่งมาใช้สดๆร้อนๆเลยเนี่ยมา ว่าเฮ้ยมัน work ไหมมันมีอะไรบ้างเนาะ เออผมว่าไม่ก็ไอ้ตรงเท่าไหร่ไอ้หลังบ้านมันน่าจะใช้ มันไม่ไม่ได้ฝึก แอล แอล เอ็ม ของตัวเองหรอก มันเป็นแค่หน้า เอ่อมันเอาหลังบ้านของไม่ไม่รู้ที่ไหนมาใช้ OpenAI หรือเปล่า แล้วก็เสร็จแล้วมันก็ เอ่อ แล้วก็มันก็เอามาใช้เอาเอาเสียบหน้าก็คือคล้ายๆว่าตั้งแบรนด์ตัวเองอะว่าเป็นของ เอ ไอ ตัวเองจริงๆหลังบ้านอาจจะไม่ใช่ Activity หลักผมว่าน่าจะเป็นพวกนี้ Ecosystem ของมันอะว่า เอ่อมีอะไรบ้างพวกนี้นะ นี่ก็มี Walkcast มี Trust มี Network Trust Staking Network หรอ Activity Hashtag stablecoin trust interest wrap อันนี้เอาไป wrap แล้วมี bridge bridge จากไอ้พวก base จาก bridge มา intuition อ่าอ่า bridge คืนก็ได้นะ ก็ bridge ไป bridge มานะ เพราะว่าเขาเอ่อเวลาคือเขาเขาตั้ง chain ตัวเองอะเวลาเขาจ้างตั้ง chain ตัวเองก็ต้องก็ต้องโอนไปโอนมาเนาะเอ่อทีนี้คือ คือเริ่มจากอีเวนต์ก่อนก็คือ Intuition อ่ะมัน raise fund Intuition raise uh funding round เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูก่อนแล้วกันนะอ่า Intuition funding round เท่าที่ผมเห็นนะไอตัวเนี้ยก็เอ่อผมเห็นนะ funding สองรอบ รอบแรกก็คือเนี่ยบน CoinList อ่าเนี่ยนะบน CoinList กับบนเอ่อกับ Legion เอ่อเท่าที่ผมทราบนะ แล้วเห็นว่าเออพอดีพอดีอาจารย์ปออ่ะเพื่อนเพื่อนแล้วกันเพื่อนไหนเขาเขาอยู่ จี เอส อาร์ เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยลงได้เพราะว่าตัวเนี้ยโหดแน่ รู้สึกว่า <laughs> เขาเขา all in อยู่ตัวเนี้ยแต่ว่าผมอ่ะผมไม่รู้ไงผมผมก็ลงนิดหน่อยอ่ะนะนิดนิดเดียวเอง อันนี้ก็เนี่ยสองที่อยู่บน Legion กับ CoinList เนี่ยก็ก็สองที่เลยเอ่อ Legion มันก็เป็น ไอ ซี โอ ไอ ซี โอ platform เอ่อ CoinList ก็เป็น ไอ ซี โอ platform เหมือนกันแต่ว่าเก่าหน่อยเอ่อหลังๆผมก็ไม่เคยไม่ไม่ค่อยไม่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 ได้ใช้เลยหลังๆ CoinList อะไม่ได้ใช้เลย ก็ไป Legion เพราะเขาบอกว่า Legion มันเอ่อเอ่อเกณฑ์การเลือกอะดีกว่าดีกว่า CoinList เดี๋ยวหลังๆผมก็ไม่ทราบนะ CoinList มีการปรับปรุงไหมทีนี้พอพอเพื่อนบอกว่าไอ้ตัวนี้ดีให้ลงไปก่อน <laughs> เราเราก็ไปศึกษานิดนึงว่ามันไปทำอะไรก็เท่าที่ทราบคือเป็น Data พวก Data โดยใช้ เอ ไอ อันนั้นคือข้อกล่าวอ้างนะ ข้อกล่าวอ้างก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าคุณอยากให้เหรียญมัน moon มันก็ต้องมี เอ ไอ เข้ามา <laughs> จะดีจะใช้จริงหรือไม่จริงเราไม่รู้ เพราะว่าตอนนั้น tech มันยังไม่มาไง พอ tech ยังไม่มาก็ต้องก็ต้องลงไว้ก่อน ทีนี้ก็ ก็ตอนแรกอ่ะมันมันมีเงื่อนไขตอนที่ลงอ่ะผมจำได้ว่าเงื่อนไขคือแบบนี้เอ่อราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า เงื่อนไขคือปลด ห้าสิบ แล้วอีกอีก vesting อีก ห้าสิบ vesting ยาวกี่เดือนผมจำไม่ได้เอ่อทีนี้พอผ่านไปก่อนประมาณเดือนที่แล้วอ่ะเขาบอกมีเงื่อนไขเปลี่ยนเงื่อนไข บน Legion นะอ่ะ Legion ก่อนนะ ถ้าคุณอยากได้ปลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย กรุณากรอกฟอร์มนี้ แล้วเขาก็จะปลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าเปลี่ยนนะ เดิมอ่ะราคา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า เอ่อถ้าคุณปลดตอนนั้นเลย ทันทีเลยตอน ที จี อี ราคาก็จะขึ้นไปนิดนึง ขึ้นไปประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือประมาณ valuation มันขึ้นเดิม valuation เจ็ดสิบห้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมเปิดเมลนะเช็คนิดนึงอ่าใช่ valuation ตรงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ เอฟ ดี วี นะ เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ ถ้าคุณอยากปลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ valuation อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด เอ้ยเอ่อราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า เอฟ ดี วี อยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ ก็ขึ้นไป สิบ ล้าน ซึ่งจริงๆ เราเราสาย ไอ ซี โอ เรารู้อยู่แล้วมันมัน สิบ ล้านดอลลาร์มันมันคุ้มอ่ะ เฮ้ย เอาดิ คุณจะไป risk อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดนโดนเททำไมอ่ะ เพราะเราไม่ไม่มีทางรู้เลยไอ้ vesting หก เดือนข้างหน้ามันมันจะดอยหรือไม่ดอยใช่ไหม ก็ ก็ก็ตัดสินใจว่าอ่ะเปลี่ยนเข้าไปก็ได้ ก็ก็เสียงซาวเสียงเพื่อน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 ๆก็บอกว่า เออเราเรามีคนในในในนั้นอ่ะเขาก็เขาก็บอกว่า เออ คุณอ่ะ retail อ่ะ เทเลยครับ เพราะว่าเงื่อนไขของเอ่อเงื่อนไขของพวก วี ซี อ่ะมันอีกอีกเงื่อนไขหนึ่งเขาไม่ได้ปลด แต่เราเป็น retail เราควรปลดแล้วก็เทไปก่อน อันนี้อันนั้นคือความคิดเขานะ แล้วแต่แล้วแต่สไตล์ใครแล้วกันช่างมันแล้วแต่สไตล์ใครนะไม่เถียงนะ ทีนี้ ผมก็เลยส่งอีเมลตอบตอบอีเมลกลับตามที่ Legion แจ้งมาว่าเออปลดก็ปลดวะปลดร้อยเปอร์เซ็นต์ราคาเอ่อ เอฟ ดี วี ขึ้นสิบ สิบเอ่อสิบล้านไม่มีปัญหาครับ จบ ทีนี้วันนี้ก็วันนี้ก็เอ่อปลดเอ่อเอ่อมีเหรียญ ที จี ออกมาก็กดเคลมเข้าไปก็ก็ที่ผมจะให้ดูอ่ะมันมีเคสอย่างนี้ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ห้าโมงเย็นเมื่อกี้เนี่ยประมาณห้าโมงผมผมสายนะผมประมาณห้าโมงห้าโมงห้านาทีประมาณห้าโมงห้านาทีห้าโมงสิบนาทีอย่างนั้นน่ะก็ผมก็กดเคลมปุ๊บมันเข้ากระเป๋าปรากฏว่ามันขึ้นขึ้นเอ่อของผมตอนที่ผมเห็นมันขึ้นประมาณหกหกเจ็ดเท่าอ่ะหกเจ็ดเท่าเพราะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาก็ประมาณเนี้ยอ่าก็ราคาประมาณนี้peak อยู่ที่ ศูนย์จุดหก แต่ตอนที่ผมเห็นเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดห้าสี่ ประมาณนี้ผมเห็นประมาณนี้ผมก็ผมก็เทเข้าไปเลยให้ให้หมดเลย ทีนี้แต่ว่าทีนี้พอเทเข้าไปปุ๊บปกติเลย ถ้าคุณเป็นคนแรก ๆ ที่เทเข้าไป ราคาราคาเป็นกราฟแบบนี้อยู่แล้ว ใครอยู่สาย ไอ ซี โอ น่าจะรู้มันขึ้น เสร็จปุ๊บมันก็จะมีคนเทแรงเทลงมาข้างล่างแบบนี้ แต่ไอ้น่าแปลก intuition อ่ะมันน่าแปลกตรงที่ว่าคือ คือราคามันไม่สัมพันธ์กัน คุณดูดิ ราคา on chain อ่ะ บน Uniswap อ่ะ ศูนย์จุดห้า ช่วงช่วงเมื่อกี้เนี่ยห้าห้าโมงเย็นอ่ะเอ่อ Uniswap ศูนย์จุดห้าสี่ แต่ราคา on chain อ่ะ ศูนย์จุดสี่ แสดงว่า แสดงว่าอะไร ก็ก็เทเข้าไป on chain เสร็จปุ๊บ โอนเงินโอนเงินไอ้ stable coin เข้าไปเข้าไปบนไอ้เนี่ยพวก MEXC เนี่ยพอผมเอาเข้า MEXC แล้วคุณก็เท <laughs> คุณก็ซื้อแล้วก็เทซ้ำอีกรอบหนึ่ง <laughs> ปรากฏว่าถอนไม่ได้ครับ <laughs> คือคือก่อนที่จะโอนเช็คแล้วแหละว่าราคาที่ต่างกันเพราะอะไรก็ก็รู้แหละ เพราะว่ามันมันถอนไม่ได้อ่ะโอเคจบ <laughs> แต่แต่ว่าแต่ว่าเราเล่นรอบไง ก็กะว่าเข้าไปใน MEXC ก็มันมันยังเล่นรอบได้อยู่ก็เลยเล่นเล่นสักสองรอบอ่ะจบ จบแล้ว <laughs> ทีนี้แต่ว่าก็ อ่ะเราก็เป็นนักหาโอกาสเนาะเราก็หาโอกาสว่ามันมันทำได้ไง อ่านี่ก็ไปดู MEXC นิดนึง มีราคาขึ้นไหมในนี้ MEXC in Intuition Token Price อ่ามันไม่ขึ้นเหรอ ตัวนี้แหละ อ่า นี่นี่นี่คุณเห็นราคาดิ คุณคุณดูราคาดิหยามมากเลย ซึ่งมันแปลกๆ เพราะไหมทำไม on chain มันถึง ทำไมราคา on chain เหมือนถึงสูงกว่า เอ่อ เอ่อ ไอเซ็กเนาะ ก็ อันนี้ก็เราไม่รู้แล้วกัน แต่ว่าเหตุผลก็คือว่าเขาถอนไม่ได้แหละ ไม่งั้น ไม่งั้นยังไง ไอ้บอท arbitrage มันก็ต้องทำงานให้ได้อยู่แล้วไง เพราะว่าถ้าถ้า on chain ศูนย์ อ่ะ ปัจจุบันแล้วกันนะ ศูนย์จุดสองแปด อ่ะขอโทษ ไอเซ็กอะ ศูนย์จุดสองแปด แต่ราคา on chain อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้า อย่างเงี้ย มันต้องมีคนพยายามจะเอาจากซื้อจาก Max ไปเทบน on chain แล้วก็แล้วก็วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ สุดท้ายราคาก็ต้องเจอตรงกลาง ต้องเจอราคาที่ equilibrium ของมันอะ equilibrium ของมันอะว่าว่าตรงกลางมันอยู่ตรงไหน แล้วก็มันก็จะจะเท่ากันแล้ว แต่ดูดูสภาพแล้วผมว่าน่าจะน่าจะโดนเท น่าจะโดนเทหนักเพราะว่า เหรียญก็ไม่ค่อยมันไม่มี use case อะผมว่านะ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็ประมาณสัก ตอนนั้นมันประมาณห้าโมงห้าโมงห้านาทีถึงห้าโมงสิบห้าเนาะก็ ตอนห้าโมงครึ่งรู้สึกประมาณห้าโมงครึ่งครึ่งก็ Bitget ก็เข้าเข้า Bitget แล้ว แต่ว่าในนี้มันไม่ขึ้นราคา แต่ว่าถ้าคุณไปเช็คบน ใครมีแอป Bitget คุณไปเช็คเลยตอนนี้มันก็มันก็จะขึ้นราคาบน Bitget อะราคาก็พอๆกับ พอๆกับ เซ็ก อะผมว่า เซ็ก น่าจะมีการ transfer ระหว่างกัน แต่เข้า on chain ไม่ได้ เออ ก็งงๆเหมือนกัน อ่ะ ก็ อันนี้มาดูอีกรอบหนึ่งนะ ราคาก็เนี่ย on chain ศูนย์จุดสามเก้า นะ on chain ศูนย์จุดสาม เอ้ย ไม่ใช่ดิ อ่ะ มาดูตรงนี้ เพราะว่าอันนี้ราคาเฉลี่ย อ่ะ Uniswap on chain เนาะ ศูนย์จุดสามสี่ คุณดูดิ ราคา MEXC ศูนย์จุดสาม สามหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ สามหนึ่ง นี่ นี่ผมกำลังดู MEXC ของผมอยู่นะ ผมเปิดอีกคอมนึงนะ ศูนย์จุดสองแปด ครับ MEXC ตอนนี้บอกว่า ศูนย์จุด ศูนย์จุดสามหนึ่ง อ่ะ ไม่ใช่นะครับ ราคาตอนนี้ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะ ราคา diff กันก็ ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ว่า เออผมเราเราว่าเออผมว่าเราไม่ต้องไปเข้าใจหรอกนะ <laughs> ช่างมัน อ่ะ ทีนี้ใครที่เป็นสายถือเนาะเอาเอาเหรียญไปทำอะไรได้บ้างเนาะ ก็เนี่ยคุณเข้าไปที่ portal dot intuition dot systems เนาะแล้วคุณก็ stake ไปเลยครับ เนี่ย stake เอ่อผม <laughs> ผมเข็ดกับ stake นะ แล้วผมก็ไม่ได้ไปเล่นโปรโตคอลมันไม่ได้ไปอินอะไรกับมันก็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 เทไปแล้วนะครับ ไม่เหลือนะ <laughs> เดี๋ยวถ้าราคาลงก็ถ้าราคาลงมันมีเหตุผลอะไรในการในการซื้อแล้วก็เอาไป stake อ่ะผมไม่มีอ่ะผมไม่มี passion ในการเทคโนโลยีของมันอ่ะ <laughs> ก็เอาเอาเก็บเงินสดเอาไปเอาไปพาเด็กไป <laughs> ไปเล่นลอยกระทงดีกว่าเนี่ย <laughs> ใช่ไหมก็อ่ะจบแค่นั้นแหละ ก็คุณก็เอาไป stake แต่ทีนี้ผมเมื่อกี้ผมลองนิดหน่อยแหละถ้าคุณจะ stake อ่ะคุณก็ต้องซื้อบน Base แล้วแล้วอย่าลืมว่าถ้าคุณซื้อคือรู้ว่าราคาบนบนเอ่อที่บน เซ็กซ์ มันถูกกว่าเอ่อเหมือน MEXC ตอนนี้ ศูนย์จุดสองแปดนะ MEXC ศูนย์จุดสองแปด นะ แต่ว่ามันถอนไม่ได้ใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเอาเงิน ยู เอส ดี ซี อ่ะไปซื้อบน on chain ราคา on chain ปัจจุบัน ดูดิเท่าไหร่แล้ว ศูนย์ ว้าว ศูนย์ ศูนย์จุดสามหกเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอวะ ศูนย์จุดสามหกเหรอ อืมอืมอืมกดผิดกดผิด เฮ้ย ศูนย์จุดสามหกโอ้ราคา dip กัน dip กันเยอะนะเนี่ยสามสิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยทำไมถึงต่างกันวะ แต่แต่ว่าก็ก็ไม่กล้าซื้ออะที่จริงที่จริงถ้าใครใครกล้าลุ้นคุณก็ลองไปซื้อดิ ลองไปซื้อบนบน เซ็กซ์ อะแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่วันมันจะเปิดอะแล้วเมื่อเมื่อไหร่มันเปิด bridge ปุ๊บ คุณก็สามารถที่จะไปเท on chain อะ on chain อะแต่แต่เมื่อกี้นี้ผมลองไปแล้วรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายมันไม่ได้กำไร ผมก็เลยว่าหยุดหยุดมาไลฟ์ดีกว่า เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วเนาะเอ่ออ่าเนี่ยขึ้นแล้วเห็นไหมศูนย์จุดสองแปดเห็นไหมศูนย์จุดสองแปดตรงนี้ศูนย์จุดสามห้าเนี่ยความต่างเนาะก็คุณก็ต้องไปซื้อ คุณก็ต้องไปซื้อก่อน ซื้อ Aerodrome หรือว่า Uniswap ก็ได้ คุณซื้อเสร็จปุ๊บ คุณ bridge มาเลยจากเนี่ยจากจากเอ่อจาก Base มาที่เอ่อ Intuition Network แล้วคุณก็ค่อยไปกดตรงนี้ไปเอ่อคุณค่อยค่อยกดไป stake ที่อ่าค่อยค่อยไป stake ที่นี่แหละอ่ะแค่นั้นแหละจบ แล้ว เอ พี อาร์ ตอนแรกตอนแรกที่ผมเห็น เอ พี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน อ่ะ เรามาคิดความเป็นจริงนะ ถ้าคุณไปฝากอะไรมันไม่ใช่ ยู เอส ดี ซี ที่ราคา หนึ่งดอลลาร์เสมอ คุณเอาเหรียญที่ไม่มีอะไรมา back เหรียญลมเอาไปฝาก ดอกเบี้ยโหดขนาดนี้ เอ พี อาร์ เรียกว่าดอกเบี้ยแล้วกันอ่ะผมเรียกง่ายๆก็ได้ว่าดอกเบี้ยก็ได้นะ ดอกเบี้ย สี่พันเปอร์เซ็นต์ สี่พันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ คุณคิดว่าราคามันจะเท่าเดิมไหม ยังไงก็ต้อง dilute อ่ะ โดน dilute เข้ามา สุดท้ายถ้าโดน dilute เข้ามาแล้ว แล้วยังไงอะฮะ ใช่ไหม ทีนี้เขาก็มี option ด้วยอ่ะ ผมให้คุณเนี่ยเขาก็มี option ให้ดูด้วยเนี่ย ถ้าคุณไปไปฝากไว้ เอ่อ เท่าไหร่เนี่ยสามปีวะเนี่ยสามปีอ่ะ คุณฝากไว้ สาม ปี คุณจะได้ สาม เท่า ถ้าคุณฝากไว้ สิบแปด เดือนก็จะได้ สองจุดสอง สองจุดศูนย์แปด เท่าเงี้ยอ่ามันมันดูคำนวณได้ไหมอ่าเนี่ยคำนวณได้อ่ะสมมติว่าคุณได้ หมื่น นะ คุณได้ หมื่น จาก ไอ ซี โอ นะ คุณเอ่อคุณล็อกไว้ max ก็คือ สาม ปี คุณจะได้คืน สามพัน เอ้ยสามหมื่น คุณจะได้คุณจะได้อีก สามหมื่น ใช่ไหมสองคูณสามเออคูณสาม max จะได้อีก สามหมื่นแล้วใช่ไหมอันนี้คืออันนี้คือดอกเบี้ยที่จะได้อีก สามหมื่น แล้วก็เข้าใจว่า สามหมื่น นี้น่าจะบวก เอ พี อาร์ เอ พี อาร์ อีกของ สี่พัน นี้อีกนะ อีกนะ สุดท้ายคือคุณคิดดิว่ามันเฟ้ออะผมไม่ได้ดูตัว tokenomic นะ ผมก็เลยไม่ไม่ทราบว่า tokenomic มันยังไงแล้วผมก็ขี้เกียจไปดูแล้ว เพราะเราไม่ได้อินกับ tech มันแล้วจะไปดูทำไมเราเราซื้อ ไอ ซี โอ เพื่อเทอะครับ ขอโทษด้วยนะ ถ้าใครถ้าใครชอบ Intuition ก็ผมไม่อินแค่นั้นแหละครับ เนี่ย ก็ดูดิ Investor ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Treasury มันเป็นของทีมจะทำอะไรก็ได้ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้ lab นี่คืออะไรวะ เอาไปใช้เอาไปใช้ทำอะไรไม่ไม่รู้แล้วกัน แต่แต่ว่าไอ้ community อ่ะที่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันมี airdrop ด้วย มันมี อ๋อ ใช่ มันมีคนที่ airdrop ด้วย อ่ะ เนี่ย บนขวาเนี่ย airdrop เนี่ย ใครที่ไปทำ quest airdrop คุณก็ลองไปกดดูแล้วกัน อาจจะได้ก็ได้มั้ง ดีหรือเปล่าช่วยแชร์กันแล้วกัน เพราะผมผมยังไม่เคยได้ยินเลย Intuition เขาทำอะไรจนจนถึง จนถึงวันนู้นเลยที่ที่เอาไปฝากที่ที่เอ่อเอาไปลงบน Legion แค่นั้นเอง แล้วแล้วไม่ได้ไปดูอะไรมันเลย เพิ่งรู้ด้วยว่า ที จี อี วันนี้เพื่อนเตือนนะครับ ให้ให้ให้เข้ามาเทก็นะ เออโอเคนะครับ ก็ราคาก็ยังประมาณนี้อยู่ก็ตอบไม่ได้ว่ามันหลุมยัง ถ้าหลุมก็ดีฮะ หลุมก็ดีเนี่ยราคาก็ประมาณนี้ แต่อย่างที่ผมบอกถ้า เอ พี อาร์ กาวขนาดนี้ ถ้าคุณเอาไปเอาไป trust ไป stake กาวขนาดนี้ก็มันเฟ้อยังไง market cap คือไอ้พูดความจริง market cap มันเพิ่มขึ้นเอ่อเหรียญมันเพิ่มขึ้น ราคาถ้า market cap ไม่โตตามยังไงจำนวนเหรียญที่เพิ่มขึ้นมันจะทำให้ market cap มันลดลง เพราะว่าเอ้ย market cap มันเพิ่มขึ้นจริงใช่แต่ว่า value ของเหรียญอ่ะมันจะลดลงเพราะไม่ให้ให้ให้มันเท่ากันไงเวลาคนคำนวณอ่ะก็ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ ก็ยินดีด้วยใครที่ได้จากจาก ไอ ซี โอ CoinList มันก็ คูณ ห้า คูณ หก อ่ะประมาณนี้ แล้วคุณเทตอนนี้มันก็คูณเท่าไหร่วะ เทตอนนี้ก็อย่างน้อยคูณ สาม อ่ะ คูณ สาม กว่าครับ ก็ ก็โอเคนะ happy กันทุกคนครับสำหรับงานนี้ นี่มี Monad นิดนึง ใครที่ได้รับ Monad คุณก็ไปเช็คหน่อยนะครับ ก็ได้รับ Monad เพิ่มนะ วันนั้นที่ผมเปิดผมได้ได้ เก้าพัน กว่า <laughs> ผมก็เซ็งเหมือนกัน แต่รอบนี้มีข่าวเขาบอกว่าให้เปิด Monad ไปไปเช็ค Monad เพิ่มหน่อยก็ปรากฏว่าได้เพิ่มอีก ได้เพิ่มอีก สองพัน กว่าก็ หมื่นสองพัน แต่แต่ราคาผมว่า pre market ของ Monad ก็ เท่าไหร่อ่ะ ศูนย์จุดสี่ สรุปว่านี่ประมาณ สี่ร้อย ดอลครับ สี่ร้อย ดอลก็ก็ก็เดี๋ยวค่อยดูกันเอาไปทำอะไร เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปเล่น Ecosystem Monad เหมือนกัน ครับ โอเค เนาะก็ เอ่อวันนี้ผมจบ ผมจบแค่นี้แหละครับ จะออกไปแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะทำสไลด์ต่อมีงานอะไรอีกครับ เห็นว่ามี Thailand Blockchain Week วันที่ เจ็ด แปด เก้า เนาะเออก็มีอีเวนต์ของ ของใครไม่รู้เขาเชิญเขาเชิญกันไปอ่ะ แต่ผม ผมไม่ได้ขึ้นไปฮะผม ผมมีงานอย่างอื่นที่ต้องเคลียร์ ใครก็ใครที่ไปก็ช่วยแชร์แชร์ข่าวสารมาให้นะครับเนาะก็ ขอให้ขอให้มีความสุขครับ วันนี้วันลอยกระทงเนาะครับ อ่ะผมจบ session เท่านี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูราคานิดนึงนะฮะเนาะ Schedule Mirror Bitcoin Philosophy Mike Target ก็แสดงว่ายัง ไม่ตรง โอเค โอเค อย่างอื่นช่างมัน โปรเจกต์ปีกว่าๆเนี่ย